สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
เก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ คันนี้นะคะราคา 20,900 บาทค่ะ ก็ต้องแจ้งกันก่อนเลยนะคะ ว่าราคานี้ต้องไปตามสภาพกันนะคะทุกท่าน มีงานเก็บอยู่บ้างนะคะ แต่เครื่องยังติดค่ะ Nissan Sunny นะคะ รถยนต์ปี 95 เกียร์ธรรมดาค่ะ 200,900 บาท อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ มีเล่มเพาะชมชุดโอนลอยนะคะ แต่ว่าภาษีขาดเกินไปเรียบร้อยค่ะทุกท่าน ภาษีขาดตั้งแต่ปี 65 นะคะ รถติดขับได้เน้นขายซากค่ะ เครื่องดีน้ำไม่ดัน แอร์ไม่เย็นช่วงล่างไม่ดังค่ะ สภาพเบื้องต้นตามรูปเลยนะคะทุกท่าน เรียกได้ว่าเป็นขายเป็นอะไรขายซากแล้วกันนะคะ เพราะว่าภาษีก็ขาดเกินแล้วและรถก็มีงานเก็บนะคะ สนใจค่ะ 20,900 บาท โทรคุยกันได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดไปดูก่อนได้นะคะ ไปทดลองขับไปประเมินดูนะคะทุกท่าน สนใจเน้นติดต่อโดยตรงค่ะ และนัดหมายเข้าชมตัวรถด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ